เอาจริงๆนะจากประสบการณ์ของหญิงนะคะสิ่งที่น่ากังวลแล้วก็น่าเป็นห่วงมากที่สุดเลยกับผู้ป่วยมะเร็งที่ไปรับเคมีบำบัดแล้วกลับมานั่นคือในเรื่องของภาวะการเสี่ยงติดเชื้อในกระแสเลือดเพราะว่าระหว่างที่เราเนี่ยได้รับคีโมบำบัดเนี่ยภูมิคุ้มกันของร่างกายของเรามันจะตกจากการที่เราได้รับยาฆ่าเชื้ออย่างแรงเนี่ยมาไล่เซลล์ต่างๆในร่างกายที่มันเป็นเซลล์ทั้งเซลล์ดีแล้วก็เซลล์ไม่ดีคราวนี้เนี่ยในระหว่างที่ภูมิร่างกายเราตกเนี่ยมันเลยทำให้คนป่วยมะเร็งเนี่ยที่มีภาวะร่างกายแทรกซ้อนด้วยหลายๆโรคไม่ว่าจะเป็นไขมันความดันเบาหวานเนี่ยซึ่งมันเป็นโรคที่มันป่วยเรื้อรังเนี่ยที่เกิดขึ้นในร่างกายของผู้ป่วยมะเร็งแล้วเนี่ยก็เลยอาจจะทำให้นะคะเกิดกระบวนการที่มันเกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดได้ง่ายฉะนั้นแล้วนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราเป็นกังวลมากๆเลยคราวนี้แล้วถ้าเรากังวลเรื่องนี้ว่ามันจะเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นเราจะมีวิธีการป้องกันได้อย่างไรอย่างแรกเลยค่ะเมื่อเรานะคะไปรับคีโมบำบัดมาในช่วงนะ3วันแรกสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือในเรื่องของการกินค่ะกินร้อนช้อนกลางอาหารสุกสดใหม่เท่านั้นค่ะการสัมผัสกับในเรื่องของวัตถุต่างๆไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้โต๊ะหรือว่าที่นอนหมอนมุ้งนะคะหรืออุปกรณ์จานชามใดๆต่างๆก็แล้วแต่ในกลุ่มของผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยต้องมั่นใจว่าสะอาดนะคะปลอดภัยแล้วก็รวมถึงค่ะการออกไปใช้ชีวิตภายนอกในช่วง3วันเนี่ยอันนี้ต้องแนะนำว่า ภายนอกเนาะมันเป็นบริเวณที่ควบคุมในเรื่องของมลพิษมลภาวะได้ยากนะคะพยายามไม่ไปอยู่ในที่เปียกอับชื้นหรือว่ามีควันหรือว่ามีฝุ่นหรือว่ามีผู้คนแออัดอันนี้ควรหลีกเลี่ยงนั่นเองนะคะฉะนั้นแล้วนี่คือสิ่งที่เรากังวลที่สุดคือภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดในช่วง3วันแรกที่ได้รับหลังจากที่เราที่อาจจะเกิดขึ้นได้หลังจากที่เราไปรับเคมีบำบัดกลับมาฉะนั้นค่ะเมื่อเว้นระยะปลอดภัยใน3วันได้นะคะผู้ป่วยมะเร็งก็จะเริ่มแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็อัดสารอาหารเข้าไปเพื่อให้ร่างกายเนี่ยสามารถฟื้นฟูกลับมาได้อย่างไวที่สุดฉะนั้นค่ะหนึ่งในทางเลือกสำหรับการดูแลร่างกายในกรณีที่หลังจากรับคีโมบำบัดมาการรับประทานสารเซซามินอย่างสม่ำเสมอและในโดสที่เหมาะสมนะคะในช่วงระหว่างที่ให้คีโมบำบัดก็จะช่วยทำให้นะคะค่าเม็ดเลือดขาวของคุณเนี่ยกลับขึ้นมาสมดุลได้ไวขึ้นแล้วก็รวมถึงค่ะภูมิคุ้มกันในร่างกายของคุณตีกลับขึ้นมาได้ไวขึ้นการอยากอาหารหรือว่าลดอาการข้างเคียงหรือลดอาการแพ้เนี่ยสามารถช่วยได้ดีมากขึ้นดังนั้นค่ะนะคะงานวิจัยของเซซามินเนี่ยอธิบายอย่างชัดเจนว่าเซซามินสามารถช่วยดูแลในเรื่องของผู้ป่วยที่กำลังทำการรักษามะเร็งอยู่อย่างไรค่ะหากสนใจอยากได้รับคำแนะนำอย่างตรงประเด็นว่าควรใช้สารเซซามินที่มีความเข้มข้นอยู่ในระดับไหนตั้งแต่1เท่าจนถึง20เท่าอันนี้ซึ่งต้องบอกเลยว่าเรานะคะจะมีผู้เชี่ยวชาญแนะนำการใช้สารเซซามินเนี่ยให้เหมาะสมกับในแต่ละบุคคลยังไงหากสนใจค่ะสามารถสอบถามตัวแทนอย่างเรานะคะได้ผ่านทางด้าน inbox ได้เลยนั่นเองค่ะ